อุตสาหกรรมการบินและอวกาศเอกชนของปักกิ่งคึกคัก ปีนี้จรวดพาณิชย์ของนิคมพัฒนาเศรษฐกิจและเทคโนโลยีเขตอี้จวงกรุงปักกิ่ง ประสบความสำเร็จในการยิงติดต่อกัน 6 ครั้งอย่างต่อเนื่อง นับเป็นการแสดงขีดความสามารถการขนส่งของวิสาหกิจการบินอวกาศภาคเอกชนของจีนที่เพิ่มมากขึ้นและมีศักยภาพอันใหญ่หลวง นิคมอี้จวงมีวิสาหกิจการบินและการบินอวกาศจำนวนกว่า 160 ราย มี 75% ของผู้ผลิตจรวดพาณิชย์ของจีน จนถึงปัจจุบันในบรรดาจรวดพาณิชย์ที่ประสบความสำเร็จ 8 ชนิดของจีน มี 6 ชนิดอยู่ที่นิคมแห่งนี้จึงถูกเรียกว่าจรวดอี้จวง วันที่ 17 พฤษภาคม LandSpace ที่มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ปักกิ่ง ได้ยิงส่งดาวเทียม 6 ดวงเข้าสู่วงโคจร ด้วยจรวดขนส่งจูเคอร์ 2EY2 นับเป็นการยิงด้วยความสำเร็จครั้งที่ 6 ในปีนี้ของจรวดอี้จวง นิคมอุตสาหกรรมอี้จวงก่อตั้งขึ้นเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมบินอวกาศ มีเนื้อที่ 165 เฮกตาร์ มีวิสาหกิจการบินอวกาศจำนวนกว่า 160 ราย และบริษัทอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องจำนวนกว่า 600 บริษัท ประกอบธุรกิจที่นี่ จนถึงปลายปี 2024 ขนาดการบินและการบินอวกาศพัฒนาเกิน 35,000 ล้านหยวน